เฮ้ยจะเล่น map อะไรดีเนาะ เดี๋ยวนี้มี map ให้เล่นเลย เฮ้ย ดูแล้วจะเล่น map อะไร เฮยโยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมมิคาเอล ซึ่งวันนี้ ผมเข้ามาใน map อะไรก็ไม่รู้ ซึ่งผมหลงทางมา ซึ่ง ผมก็จริงๆผมก็รู้แหละมันคือ map อะไร วันนี้ผมจะมา แจก Robux ให้หมดตัวเลยนะครับทุกคน มาไปเราไปเลือกดูดีกว่าเราจะแจก Robux ใครดี อาจจะกระตุกเล็กน้อยนะครับ พอดีว่าก็เช่นเคยครับเน็ตไม่ค่อยดี คนนี้อ่ะ เดี๋ยวหาคนที่ถูกใจก่อนหาคนที่ถูกใจกัน คนไหนดีวะ คนไหนดีนะ โหเฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมมันขึ้นอย่างเงี้ยออกเกมเหรอ เป็นไปได้ คนไหนดีนะ อันนี้โอ้โหทำไมอันนี้มันแพงอย่าง เนี่ยว่า หรือคนนี้ ยังหาคนที่ถูกใจไม่ได้เลยเฮ้ยอะไรอะ อะไรเนี่ย พี่ครับผมขอ Robux หน่อยได้ไหมครับพี่ผมเหลือแค่100 กว่า Robux เองอะ อ๋อ เห็นน้องเขาแบบเหลือ100 กว่า Robux เองทุกคน ผมจะเอาไปซื้ออะไร ทุกคน น้ำใจคนไทยทุกคนเขาเป็นคนไทยเหมือนกับเราอะ เราจะไม่อุดหนุนเขาไม่ได้ทุกคน มา เฮ้ยอะไรอะเสื้ออะไรวะเนี่ย งั้นจัดเลยทุกคน เอาให้หมดตัว นี่คุณได้ซื้ออ๋อโอเคตกลง ไม่เป็นไรเนาะ พี่แบบ สายไป นี่เรียบร้อย พี่ได้เติมให้น้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหม เราคนไทยเหมือนกันน้องไม่เป็นไรหรอก โอเคทุกคน เราได้ให้ไปแล้ว250 โล แต่เราไปหาคนอื่นต่อดีกว่า เฮ้ยขึ้น achievement ด้วย ผมจะซื้อของใครต่อดีนะ ต้องหาคนต้องหาคน ต้องหา คนนี้ดีปะอย่าพึ่งอย่าพึ่ง จะแจกใครดี คนนี้หรือเปล่า ผมยังต้องหา ผม หาอันที่แบบ ราคาดีๆหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวทำไมของเขาแบบมันดูเรียบง่ายจังอะทุกคน ของเขามันดูเรียบง่ายจัง อุดหนุนคนนี้ละกัน สัก10 Robux ไปหมดตัวละ ไม่หรอกผมยังไม่หมดตัวผมแค่จะเอาไปอุดหนุนคนอื่นต่อ มา อีกสัก10 Robux เป็นไรไป โอเคได้อุดหนุนน้องคนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน10 Robux เฮ้ย คนนี้เขาขอมา แน่นอน ก็ แจกอีกเช่นเคย มาอีกสักหน่อย เอาไปอุ้ยเหลือไม่กี่ Robux ละแต่ก็118 Robux ก็แล้วไงอ่ะ ก็ต่อได้อ่ะก็ยังต่อได้ทุกคนก็เอาไปน้องชายเอาไปน้องชาย พี่ซื้อให้น้องแล้วนะ โอเคไปเอาไปคนอื่นต่อ <coughs> เสียงผมอาจจะไม่ค่อยดีนะผมช่วงนี้เป็นหวัด อะไรเนี่ยอุ้ยเชี่ยหน้าตาเออเชี่ยคุณทุกคนดูดิ เชี่ย ไป คนนี้ละกัน หานี่มันดีๆอันไหนดี30 Robux เลยปะ คิดอะไรเยอะเออคิดอะไรเยอะทุกคน เอาเฮ้ย30 Robux ดิ เอ้ยไม่เอา20 30 Robux อีก30 Robux เรียบร้อยเอาไปน้องชายเฮ้ยไม่ใช่น้องชายดิน้องสาว แม่ เรานี่มันช่างใจดี เนี่ยคณานับ แจกคนอื่นต่อทุกคนแจกคนอื่นต่อ ใครต่อดีนะ อุ้ยทำไมคนนี้แบบ ดูไม่ค่อยมีกระตัง เราต้องให้กระตังเขาหน่อย จัดไปอีก10 Robux ทุกคน จัดไปอีก10 Robux เอานี่ไป น้องชายพี่ซื้อให้น้องแล้วนะ ฮ่าฮ่า โอ้ยน้องผู้หญิงคนนี้ เฮ้ย เขาต้องการให้ผมไอ้นี่หรือเปล่า ซึ่งเรามาแนวแจกแล้วซึ่ง ก็นะ มันจะเป็นอะไรไปถ้าเราแจกอีกนิดหน่อย ผมรู้สึก Robux ผมเริ่มหมดตัวแล้วมาอีกสักนิดหน่อยแล้วกัน มันไม่ขึ้นทำไมไม่ขึ้น ติดบั๊กแน่ๆเลย นี่ไงขึ้นแล้วขึ้นแล้วแต่อาจจะ delay หน่อย เอาอีกสัก20 Robux เป็นไรไป กดแล้ว ไม่ขึ้น โอ้โหอาจจะกระตุก เรียบร้อยน้องสาวพี่เติมให้น้องแล้วนะ โอเค นะครับ เฮ้ย น้องคนนี้ไม่ได้เลย น้องคนนี้ไม่ได้เลย เห็นไม่ได้เลยน้องคนนี้เนี่ย เอาไป15 Robux น้องชาย ทำไมมันขึ้นเนี้ยเอาไม่ใช่ เอาไปน้องชาย อุ้ยทำไมคนตามผมมาเยอะจัง โอเคไป หาคนอื่นต่อหาคนอื่นต่อ Robux ผมเริ่มมีไม่เยอะละ โอเค ต้องหาอีก หาคนที่น่าสนใจ คนนี้ผมแจกหรือยังน่ายังนะ ก็ นะ มันจะสักเท่าไหร่เชียว15 Robux ไป เอาให้หมดตัว ผมเหลือ25 Robux แล้ว แล้วใครสน ใครสนทุกคน ไป จัดอีก15 Robux โอเคเลย เรียง เรียงเลยน้องชาย 15 Robux พี่จัดให้น้องไปแล้ว Robux ผมเริ่มไม่มีแล้ว โอเค เรา เอาสัก5 Robux เอา5 Robux เอ้ย อันนี้คนนี้ผมแจกไปแล้วเปล่า ถ้าแจกผมไม่เอานะ คนนี้คนนั้นจะแจกไปแล้ว ไม่เอา ไม่เอา ไม่แจก น้องชายคนนี้ โอ้โห เอาไป10 Robux ก่อนนะจ๊ะ เอาไป10 Robux โอเค โอเคทุกคน ตอนนี้ Robux ผมหมดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งถ้าอยากให้ผมมาทำคลิปแจกแบบอย่างนี้ต่อ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ให้เพื่อนๆของทุกคนดูนะครับ ซึ่ง ยังไงต่อดี ก็อย่าลืมกดติดตามให้ครบ 500 คนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำ คลิปแจกเรื่อยๆนะครับ เนี่ยนี่คือสัญญาของเรานะ ถ้าทุกคนติดตามผมครบ 500 คน ผมจะมา แจกอีกนะครับ โอเค ไปแล้ว มา บุยบุย
อ๋อ และทุกคนครับ ผมมีกิจกรรมสนุกๆมาให้ทุกคนเล่นกันด้วยนะครับ กติกามีอยู่ว่าช่วยผมกดติดตามให้ถึง 500 คนกันนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ออกไปให้เพื่อนๆทุกคน ได้เห็นและหลังจากนั้นก็ให้ทุกคนพิมพ์ในช่องคอมเมนต์ว่า ผมอยากได้ Robux ครับพี่ และก็ตามด้วยเขียนชื่อ username ของทุกคนด้วยนะครับ